บวชด้วยความรัก รักพระพุทธเจ้า รักศีล รักคุณงามความดี รักบรรยากาศในวัด รักพระธรรมวินัย รักครูบาอาจารย์ คุณพ่อคงจะเสียดายมากกว่าคนอื่น จนถึงทุกวันนี้ยังเสียดาย เพราะว่าคิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณเหมือนกัน ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่โดยส่วนมากที่ดูแล้วแม่มีนิสัยต้องการให้ลูกปลอดภัย คือแรกๆแม่ของนักบวชก็จะเป็นห่วงเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพ แล้วลูกอยู่ยังไงเหนื่อยไหมลำบากไหมอะไรจะเป็นห่วงเหมือนแม่เป็นห่วงลูก แต่พ่อต้องการให้ลูกเก่งทางโลกแข็งแรง หรือว่าถ้าเป็นถ้ามีเรื่องทำงานสืบสืบทอดมรดกหรือว่าช่วยงานต่อ แล้วจนถึงแต่งงานแล้วก็มีลูกมีหลาน ก็โดยส่วนมากเนี่ยคือวิธีคิดโบราณ ซึ่งคนทุกวันนี้ยังคิดแบบนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่มีใครห้ามได้ เขาจะพูดแค่ไหนแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องหยุดพูด เพราะเขาเขารู้ว่าถ้ายิ่งพูดในวันหนึ่งวันวันใดวันหนึ่งแล้วก็ไม่มาแล้วฮะก็เลยอย่างน้อยก็โอเคต่างคนต่างตกลงกันว่าไม่ว่ากัน แล้วก็อย่างน้อยเจอกันโดยสามัคคีจะดีกว่า ไม่งั้นนั่งทะเลาะกันทำไม ใช่ไหมแต่แรกๆเขาจะพยายามดูว่าแล้วจะชวนออกได้ไหม แต่สุดท้ายก็ต้องยอม แม้แต่แม่ผมทุกวันนี้มีศรัทธามาก แต่วันบวชเขาร้องไห้อยู่ เขาร้องไห้ก็ไปอุบล เพราะว่ามีความรู้สึกเสียดายจะคิดถึงลูกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เป็นวันพระเขานั่งที่โรงครัวแม่ออกก็นั่งให้กำลังใจแม่ เพิ่นว่า โอ้มันโชคดีนะ ลูกบวชนะโชคดีจริงๆ พอพอโยมใกล้จะตายแล้วก็หลับตานึกถึงลูกชายแล้วก็ขึ้นไปกอดพระจีวรแล้วก็ขึ้นสวรรค์เลยเขาว่าอย่างนั้นให้กำลังใจอย่างนั้นเขาบอกว่าแม่ก็จริงเหรอเขาว่าแม่นแล้วมันตกนรกบ่ได้แล้วนี่ว่าขึ้นสวรรค์อย่างเดียว ก็เลยก็ได้กำลังใจอย่างนี้ แม่ก็สุดท้ายก็แม่มาดูบรรยากาศในวัด โอ้ดูมันว่าเป็นสถานที่ปลอดภัย อาหารก็ดี มีคนมีแต่คนดี มีครูบาอาจารย์ที่ดี ก็เลยภายในไม่นานก็แม่ก็เริ่มปฏิบัติธรรม อันนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นบ่อย แม่ก็จะตามตามลูกเริ่มต้นเอาปิ่นโตไว้ตาม สุดท้ายก็ฟังเทศน์ฟังธรรมโดยตนเอง แต่ส่วนพ่อนี่คงจะยากหน่อยก็จะก็จะไม่ยอมง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะเราไม่ได้เรารักพ่อแม่อยู่ทุกวันนี้เพื่อนทุกคนก็สนับสนุนผมผมเพื่อนที่เคยเรียนเรียนด้วยกัน ยังติดต่อกันอยู่บางทีอีเมลก็ปรึกษากันก็มีเรื่องอะไรอยากจะรู้ว่าผมมีความคิดเห็นอะไร